ยืนตรงตัวปลายเท้าหนูอย่าแบะออกข้างนี่จำไว้นี่ นะ ห้าขาเท่าลำตัวเราต่อไปดูนะนี่ หนึ่ง สองเวลาหน้าผากโค้ชสัมผัสบอลโค้ชทำยังไง เออสามสองเออเร็ว สาม สี่ห้า เออเร็วเยี่ยมนี่เป็นนี่นะอ่า กันอย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ใช้สองเท้าสัมผัสบอลเออแบบไหนก็ได้ เพิ่มข้างเท้าด้านนอก ข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกเห็นไหมเออเนี่ยเก่งอ่ะจำได้หมดแล้วเนี่ยตอนนี้วิชาการจำได้แล้วไม่ยากแล้วอย่าก้มหน้ามองไปข้างหน้าเออเวลาเราเล่นบอลเราต้องมองข้างหน้าเราไปก้มหน้าแบบนี้เราจะมองอะไรไม่เห็นเออจ็อกกิ้งไปเร็ว อย่าก้มแน่นุ่งไปเออ จ็อกกิ้งไปอย่าก้มหน้า อ่าขาเท่าลำตัวเรานั่นแหละอย่าก้มหน้า อ้าว วันนี้ทรงตัวให้เป็นก่อน อ่าเหยียบเท้า เอาหลังเท้าไม่ใช่หน้าแข้งลูก นั่นแหละหลังเท้าที่โค้ชบอกอ่ะเออนั่นแหละ เออ สอนง่ายสอนง่ายสอนง่าย เออ อ่าสูดลมหายใจเข้าออกไป